งานมีงานเล็กๆน้อยๆแถวบ้านนู่นนี่นั่นก็พอมีงานค่ะไม่ถึงกับว่าเยอะ แล้วก็10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีทุกข์บ้างสุขบ้าง เจอมรสุมชีวิตบ้าง เจอทุกอย่างอะค่ะ10 ปีที่ผ่านมาเราสู้กันมา4 คนแม่ลูกเชื่อไหมคะว่า เวลาทุกข์ก็ไม่มีใครปลอบใจ เวลาสุขก็ไม่เคยมีใครร่วมแสดงความยินดี เวลาจะล้มก็ไม่เคยมีใครช่วยดึงขึ้น เวลา เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มีใครถามว่าเป็นยังไงบ้าง มีแต่ ตรงกันข้ามทั้งนั้นแต่คุณเชื่อไหมคะ10 ปีวันนั้นกับ2 เดือนวันเนี้ย มันต่างกันโดยสิ้นเชิงอะค่ะ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามารู้จัก น้องนุ่นมาอยู่ด้วย มารู้จักคนดูคุณเชื่อไหมคะ ความเจ็บปวดที่ผ่านมา10 ปี การที่ดูคนดูถูกถากถางเรามา10 ปี เวลาเราล้มก็ไม่มีใครช่วยดึง เวลาเราล้มก็มีแต่คนมองข้าม เวลาทุกข์ก็ไม่เคยมีใครถามเวลาสุขก็ไม่เคยมีใครสนใจ แต่2 เดือนเนี้ย มันเป็นอะไรที่ลบ2 เดือนเนี้ยที่น้องนุ่นมาอยู่แล้วรู้จักทุกคนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ลบรอยแผลในใจเราได้เลยเชื่อไหมคะ คุณเชื่อไหมคะจริงๆนะ คุณเชื่อไหมคะ คือ2 เดือนเนี้ย มันทำให้เราแบบ รู้ว่า2 เดือนเนี้ย แผลในใจที่เราเคยเก็บมา10 ปีอ่ะ มันหายไปได้นะคะหายไปได้เพราะทุกคนจริงๆจริงๆนะคะ จริงชีวิต มันซึ่งไม่น่าเชื่อว่าที่เราสู้มา10 ปี4 คนแม่ลูกอะ แล้วมามี2 เดือนเนี้ย ทุกคนที่มาจากน้องนุ่น ที่มารู้จักน้องที่มารู้จักครอบครัวเราพอตามน้องนุ่นมา ทุกท่านนะคะ10 ปี10 ปีที่เราเจ็บช้ำอะกับเวลา2 เดือนเนี่ย ท่านทำ2 เดือนของทุกคนเนี่ยเวลาน้อยมากนะคะแต่2 เดือนของทุกท่านเนี่ยมันสมานแผลใจเราได้เลยอะเชื่อไหมคะ นี่พูดจากใจจริงเลยนะ นอนคิดมาทุกคืนเลยค่ะ ว่า จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ จริงๆนะคะ นี่พูดไม่ได้เสแสร้งหรือมาปั้นแต่งให้ดูสวยหรูเลยนะคะ จริงค่ะ 10 ปีที่บอบช้ำมา 10 ปีที่ล้มลุกคลุกคลานมา มาเจอทุกคนแค่2 เดือนนะคะ แผลในใจ10 ปีเราหายไปเลย หายเพราะทุกท่านมาสมานแผลใจเราได้อะ สุดยอดเลยอะ จริงค่ะ นี่เราคิดแม่คิดอย่างนี้จริงๆนะ <coughs> ช่วงที่นอนแบบไม่ได้ไลฟ์ได้อะไรเนี่ย เรานอนคิดมานะคะ ว่าเราไม่คิดเลยว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ <chuckles> จริงๆ นี่ได้พูดจากใจจริงเลยนะคะ เราไม่คิดว่า แผลใจ10 ปีที่ผ่านมา มันจะมาเลือนลางหายไปแผลใจหายสนิทเลยค่ะ 2 เดือนเนี้ยที่ได้รับความรักจากทุกท่านนะคะ ที่น้องนุ่นพาทุกคนมารู้จักเรา น้องนุ่นมาอยู่กับเรา มีคนดูมาห้อมล้อมลูกเรา คนดูมารักลูกเราเมตตาเรา เราเลยแบบว่า ซึ้งใจมากเลยค่ะ จริงๆนะคะ นี่ไม่ได้เสแสร้งแกล้งพูดนะ นี่มันเป็นความในใจที่เราแบบ ที่